Z T V.
ท้ายรายการกับ Z News วันนี้เองก็มีข่าวสารแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด ร่วมแสดงความยินดีและมอบรางวัลผู้ชนะการแข่งขันกีฬา e-Motorsport รอบคัดเลือกตัวแทนประเทศไทย ในรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบเสมือนจริง Toyota Gazoo Racing จี ที Cup สองพันยี่สิบสอง Thailand เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขันระดับเอเชีย toyota มีความเกี่ยวข้องกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตมาอย่างยาวนาน โดยถือเป็นส่วนหนึ่งของปรัชญา toyota ทั่วโลกในการพัฒนายนตรกรรมที่ดียิ่งกว่าตามแนวคิดที่ว่าถนนฝึกฝนคนและคนสร้างรถทำให้ได้เปิดมุมมองในการผลิตรถยนต์ให้เหนือความคาดหวังของลูกค้า ซึ่งความคิดริเริ่มนี้ได้รับการถ่ายทอดมาจาก ดี เอ็น เอ ของมอเตอร์สปอร์ตเพื่อส่งต่อไปยังการพัฒนารถยนต์รุ่นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่น จี อาร์ Series จากความสำเร็จของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ในหลายทศวรรษที่ผ่านมาได้ต่อยอดความสำเร็จสู่วงการ e-Motorsport เพื่อตอบรับการเปลี่ยนแปลงของเทรนด์โลก พร้อมเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบในกีฬาแข่งรถได้สัมผัสประสบการณ์อันตื่นเต้นเร้าใจกับความท้าทายใหม่ๆในโลกเสมือนจริง การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ คือการแข่งขันในรูปแบบ One Make Race ในเกม Gran Turismo เจ็ด บนเครื่อง PlayStation สี่ และ ห้า เพื่อเฟ้นหานักแข่งที่ทำคะแนนสะสมได้สูงสุด สาม คนไปเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันระดับเอเชียในเดือนตุลาคม พร้อมรับเงินรางวัลพิเศษรวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า แปดหมื่น บาท toyota ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนรวมทั้งผู้ชนะการแข่งขันทั้ง สาม คนในฐานะตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันในรอบเอเชีย ส่วนน้องๆที่พลาดโอกาสสำหรับการแข่งขันในปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นต่อไป และหวังว่าในอนาคตจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทย เพื่อก้าวขึ้นเป็นสุดยอดนักกีฬา e-Motorsport นักขับของเอเชียและในระดับโลกต่อไปค่ะ